ตัวเหนียวเหนอะหนะท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ สุดขยาดกับอากาศที่ร้อนเหมือนเตาอบ เด็กๆหงุดหงิดและนอนไม่หลับ หมดปัญหาได้ในหนึ่งเดียว ครั้งแรกของโลกกับนวัตกรรมจากเยอรมัน ฟูกระบายอากาศสามมิติ ไม่เคยมีฟูกแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ฟูกจะรองรับตามส่วนโค้งต่างๆของร่างกายทำให้รู้สึกสบาย ด้วยคุณสมบัติของยางลาเท็กซ์ ทำให้อากาศสามารถผ่านได้ทั้งบนล่างและด้านข้างของทั้งสอง ความสามารถในการระบายอากาศแบบสามมิติทั้งหมดนี้รวมในหนึ่งเดียว ร่างกายของเราจะถูกค้ำไว้ด้วยเสาเส้นใหญ่หนึ่งล้านสี่แสนเส้นทำให้ร่างกายของเราไม่สัมผัสกับพื้น ลมผ่านทั้งด้านบนล่าง ด้วยการระบายอากาศด้านบนล่างและด้านข้างที่มีมากถึงหกด้านทำให้เหงื่อที่ไหลออกมาแห้งได้ในทันที ไม่ต้องกังวลเรื่องความเหนอะหนะหรือผื่นคันแห้งนุ่มสบายทั้งวัน เย็นสบายราวกับได้นอนท่ามกลางลมเย็น หมดปัญหาทั้งเรื่องกลิ่นการซักแบคทีเรีย ด้วยส่วนประกอบที่ทำจากตะข่ายทำให้ไม่เก็บกักน้ำหากมีกลิ่นหรือเหงื่อที่เครื่องดื่มหกใส่เพียงแค่ล้างออกด้วยน้ำสะอาดก็จะกลับมาเหมือนใหม่ทันทีถึงจะมีรถขับผ่านก็ไม่กระดิก หากมีรอยเปื้อนก็ซักออกด้วยน้ำได้ทันทีเรื่องอนามัยต้องมาก่อน จากนั้นก็สะบัดสะบัดและพึ่งแดดก็จะกลับมาสะอาดเอี่ยมอ่องอีกครั้งห้องนอนห้องรับแขกหรือห้องของเด็กๆด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปใช้ในห้องต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเพียงแค่กางฟูกก็สามารถเปลี่ยนอากาศที่ร้อนเหมือนเตาอบให้กลายเป็นป่าเขาที่ลมพัดสบายได้ ท่านที่เผชิญกับอากาศร้อนก็สามารถนอนหลับเดี๋ยวราวกับนอนอยู่ท่ามกลางลมเย็น เด็กๆที่เคยเหนอะหนะและไม่สบายตัวจนนอนไม่หลับก็สามารถหลับสบายได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องผื่นคัน ท่านที่เหงื่อเยอะก็หลับสบายได้โดยไม่ต้องกังวลถึงความเหนอะหนะ ไม่มีส่วนผสมของตะกั่วโลหะหนักสี่ชนิดโครเมียมแคดเมียมปรอท ฟูกทำจากวัสดุปลอดภัย ไม่ต้องกังวลถึงเด็กๆความสบายของลาเท็กซ์รวมกับความสามารถในการระบายอากาศ นวัตกรรมใหม่ของฟูกระบายอากาศ ฟูกระบายอากาศสามมิติ กังวลเรื่องราคาหรือไม่จำเป็นต้องกังวลเลยราคาพิเศษที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นราคาของลาเท็กซ์ฟูกระบายอากาศแบบสามมิติขนาด super single
พิเศษจากราคา ห้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
แถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทโทรมาเลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม เก้า ฟูกระบายอากาศแบบสามมิติขนาด queen size
พิเศษจากราคา หกพัน บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทโทรมาเลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม เก้า ไม่เคยมีฟูกแบบนี้ที่ไหนมาก่อน หากพบปัญหาตัวเหนอะหนะรู้สึกสบายน้อยกว่าลาเท็กซ์ซักด้วยน้ำไม่ได้ รับประกันคืนสินค้าและคืนเงินอย่าได้ลังเลใจโทรหาเราสิครับ รู้สึกแย่ใช่ไหมเวลาตัวเหนอะหนะ ร้อนวูบไปทั้งตัว อากาศที่ร้อนจนเกินทน พลิกตัวไปมาต่อสู้กับความร้อน มาทำให้ปัญหานี้หมดไปกันเถอะ นวัตกรรมใหม่จากเยอรมัน ฟูกระบายอากาศ สาม มิติ ข้อแรกความเหนอะหนะ no เป็นฟูกปรับอากาศ เป็นฟูกปรับอากาศครั้งแรกของโลก กับโครงสร้างระบายอากาศทั้งบนล่างและด้านข้างรวม หก ด้าน ลมพัดผ่านช่องว่างระหว่างเส้นใยฟิลาเมนต์ น้ำไหลผ่านได้ หมอกควันขนาดเล็ก แม้แต่ลมก็ยังทะลุผ่านได้ หากมีเหงื่อไหลก็สามารถทำให้แห้งได้ แม้จะนอนอยู่ทั้งคืน ความกังวลเรื่องเหงื่อไหล no เย็นสบายราวกับเปิดเครื่องปรับอากาศ ผมนอนไม่หลับเพราะเหงื่อออกนะครับ ได้นอนบนผ้านุ่มๆเย็นสบาย ตื่นมาผมก็รู้สึกสดชื่น ชอบมากครับ ข้อ สอง ความสบายใจจากลาเท็กซ์และความสดชื่นราวกับก้อนเมฆ เส้นใยฟิลาเมนต์จำนวนหนึ่งล้านสี่แสนเส้น รองรับตามส่วนโค้งของร่างกายทำให้รู้สึกสบาย รองรับไปถึงช่วงคอ ไหล่และเอว สบายราวกับได้นอนบนก้อนเมฆ แม้จะพลิกตัวไปมาก็ไม่ขยับ ความยืดหยุ่นและความสามารถในการคืนรูปที่น่าตะลึง
ตอนกลางคืน ถ้าสามีขยับตัวก็จะหลับหลับตื่นตื่นตลอดเลยค่ะ คงจะเป็นเพราะฟูกหนากำลังดี แล้วก็นิ่มด้วยนะคะ พอตื่นนอนมาตอนเช้ารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ
ข้อ สาม ฟูกอนามัยซักด้วยน้ำได้ พอกันทีกับฟูกที่ใช้ไปนานๆแล้วมีกลิ่น และลำบากใช่ไหมในการซัก หากมีคราบสกปรกเพียงแต่พรมด้วยน้ำก็สามารถซักให้สะอาดได้ และเมื่อพึ่งแดดให้แห้งก็กลับมาสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนใหม่
เวลาอาหารหกเลอะหรือมีคราบไคลก็จะรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ แต่ฟูกนี้ทั้งเบาแล้วก็ไม่กักน้ำด้วยค่ะ ระบายอากาศดี แห้งก็ง่าย อนามัยดี ชอบมากเลยค่ะ
เพียงกางออก คุณพ่อที่เคยเหงื่อไหลไคลย้อย ก็สดชื่นไร้ความเหนอะหนะ คู่รักที่พลิกตัวไปมาจนนอนไม่หลับก็สบายใจ เด็กๆที่หงุดหงิดจนนอนไม่หลับก็หลับสบาย และก็นอนสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องผื่นคันของทารกน้อย ความสบายของลาเท็กซ์ รวมกับความสามารถในการระบายอากาศ นวัตกรรมใหม่ของฟูกระบายอากาศ ฟูกระบายอากาศ สาม มิติ ฟูกระบายอากาศแบบ สาม มิติ ขนาด super single
พิเศษจากราคา ห้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
แถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท โทรมาเลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม เก้า ฟูกระบายอากาศแบบ สาม มิติ ขนาด queen size
พิเศษจากราคา หกพัน บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แถมฟรีผ้าปูที่นอนเนื้อนุ่มมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท โทรมาเลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม เก้า หากพบปัญหาตัวเหนอะหนะรู้สึกสบายน้อยกว่าลาเท็กซ์ซักด้วยน้ำไม่ได้ รับประกันคืนสินค้าและคืนเงิน อย่าได้ลังเลใจ โทรหาเราสิครับ ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ